ก็คือในช่วงนี้ก็คือเป็นภาวะโควิดระบาดนะครับ ซึ่งโอ้โหเขากลับมาไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ที่อย่างแรกเลยที่เราได้รับเลยตั้งแต่ตอนเช้าคือข่าวสารต่างๆ ที่อาจจะทำให้เราเป็นกังวล โดยส่วนตัวพี่ป้อมแล้วเนี่ยเราจะดูตัวเราเองแล้วก็สิ่งที่อยู่รอบข้างตัวเราก่อน แล้วค่อยดูข่าวแล้วเอากลับมาชั่งน้ำหนักดู เพราะว่าข่าวเราก็ควรจะรับรู้ แต่สิ่งหนึ่งก็คือพี่ป้อมเชื่อว่าข่าวบางข่าวทำให้จิตใจเราท้อแท้ หรือว่าบางคนเนี่ยรู้สึกแบบสติแตกไปเลยก็มีอย่างคนรอบข้างก็สติแตกไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นนะครับ การดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าบางทีเราเสพข่าวมากๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำให้ร่างกายเราอ่อนแอเจ้าเชื้อโควิดเนี่ยมันก็จะ เข้ามามีผล กับตัวเราได้มาก เพราะว่าร่างกายเราอ่อนแอ ถ้าร่างกายเราแข็งแรงโควิดเขาเข้ามาเดี๋ยวเขาก็ไปนะครับ แล้วก็เราจะได้ ทำหน้าที่อย่างอื่นที่สำคัญที่เราควรจะต้องทำเช่นการงานหรือความรับผิดชอบที่เรามีอยู่นะครับอขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ แล้วก็เราจะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ สุขภาพเราสำคัญที่สุด